การจัดทำข้อมูลสถิติการเลี้ยงปลาน้ำกร่อย ขั้นตอนการสำรวจฟาร์มเลี้ยงตัวอย่าง งานสำรวจสถิติผลผลิต การเลี้ยงปลาน้ำกร่อย
จะมีขั้นตอนการสุ่มฟาร์มเลี้ยงตัวอย่าง ดังนี้
ขั้นตอนที่ 1 นำแบบบช 6-3 หรือบัญชีรายชื่อผู้เลี้ยงปลาน้ำกร่อย เฉพาะฟาร์มที่มีผลผลิตในระดับอำเภอ จากระบบสถิติการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จากนั้นให้นำมาแบ่งกลุ่มจำแนกตามชนิด และประเภทการเลี้ยง ได้แก่ บ่อ และกระชัง โดยบ่อจะจำแนกออกเป็น บ่อดิน บ่อซีเมนต์ และบ่อพลาสติก ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการสุ่มฟาร์มจากแต่ละกลุ่ม โดยจะต้องทำการสุ่มตามเงื่อนไขที่กำหนด ดังนี้ กรณีในรอบปีสำรวจ มีผลผลิตจำนวนตั้งแต่ 51 ฟาร์มขึ้นไป ให้สุ่มตัวอย่างจำนวน 10% ซึ่งหากผลการคำนวณมีเศษ ให้สำรวจตัวอย่างเพิ่มอีก 1 ฟาร์ม กรณีมีผลผลิตตั้งแต่ 5 ฟาร์มถึง 50 ฟาร์ม ให้สำรวจตัวอย่างจำนวน 5 ฟาร์ม และหากมีฟาร์มที่มีผลผลิตตั้งแต่ 1 ถึง 4 ฟาร์ม ให้สำรวจตัวอย่างทุกฟาร์ม หรือสำรวจ 100% และสามารถดูจำนวนตัวอย่างที่ต้องทำการสำรวจ ในแต่ละรอบปีสำรวจ ได้จากรายงานในระบบสถิติการเลี้ยงสัตว์น้ำ ได้แก่ รายงานจำนวนฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำตัวอย่าง หรือขนาด N หรืออีกหนึ่งรายงาน คือรายงานผลการบันทึกจำนวนตัวอย่างเข้าระบบ หรือรายงาน P5 ซึ่งจะแนะนำวิธีการส่งออกรายงาน และรูปแบบของรายงานในลำดับถัดไป
โดยรายละเอียดของแบบบช 6-3 หรือบัญชีรายชื่อผู้เลี้ยงปลาน้ำกร่อย กรณีเฉพาะฟาร์มที่มีผลผลิต จะแสดงรูปแบบรายงานโดยสังเขป ดังนี้
เป็นบัญชีรายชื่อ ที่ได้จากการปรับปรุงบัญชีรายชื่อผู้เลี้ยงสัตว์น้ำประจำปี หรือแบบบช 6-0 โดยกรองมาเฉพาะฟาร์มที่มีผลผลิต หรือมีสถานการณ์เลี้ยงในรอบปีสำรวจ เป็นเลี้ยงมีผลผลิตนำมาใช้เป็นกรอบตัวอย่างสำหรับสุ่มเลือกฟาร์มเลี้ยงปลาน้ำกร่อยตัวอย่าง โดยให้ส่งออกรายงานจากระบบสถิติการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เริ่มจากเลือกเมนูหลัก บัญชีรายชื่อ จากนั้นเลือกบัญชีรายชื่อเพื่อการส่งออกตัวอย่าง เพื่อทำการเลือกและส่งออกรายงานแบบบช 6-3 บัญชีรายชื่อเพื่อการสำรวจตัวอย่าง
ตัวอย่างแบบบช 6-3 บัญชีรายชื่อผู้เลี้ยงปลาน้ำกร่อย กรณีเฉพาะที่มีผลผลิต โดยรูปแบบบช 6-3 จะมีรูปแบบเดียวกับแบบบช 6-0 รวมถึงมีรูปแบบเดียวกันทุกงานสำรวจ เพียงแต่คัดกรองมาเฉพาะฟาร์มเลี้ยงที่มีผลผลิตในรอบปีสำรวจ เพื่อนำมาใช้ทำกรอบในการสุ่มฟาร์มตัวอย่างของแต่ละงานสำรวจ และเป็นข้อมูลในระดับอำเภอเท่านั้น มีรูปแบบดังแสดงในภาพนี้ ซึ่งแบบที่ใช้ในการสำรวจผลผลิตของฟาร์มตัวอย่าง คือ แบบสป 6-3 แบบสำรวจผลผลิตการเลี้ยงปลาน้ำกร่อย ซึ่งแบบสำรวจจะแบ่งออกเป็น 3 ตอน ได้แก่ ส่วนหัวแบบ รายละเอียดการเลี้ยงและผลผลิต และส่วนของหมายเหตุ จะขออธิบายวิธีการบันทึกแบบสำรวจผลผลิตไปพร้อมกับยกตัวอย่าง ดังนี้
ตัวอย่างการบันทึกแบบสำรวจ ข้อมูลฟาร์มตัวอย่างที่เป็นประเภทการเลี้ยงในบ่อ สำหรับตอนที่ 1 เป็นในส่วนของหัวแบบ จะแสดงชื่อแบบสำรวจ และกำหนดให้ระบุปีของข้อมูลที่สำรวจ โดยตัวอย่างที่ยก จะสมมุติเป็นการสำรวจตัวอย่างในรอบปี 2566 สำหรับข้อมูลส่วนหัวแบบที่อยู่ในกรอบ จะให้บันทึกชื่อของเกษตรกร หรือชื่อของนิติบุคคล เลขบัตรประชาชน หรือเลขทะเบียนนิติบุคคล 13 หลัก ข้อมูลฟาร์ม และที่ตั้งฟาร์ม ชื่อ ตำแหน่งพนักงานแจงนับ และวันที่สำรวจลำดับถัดมา จะเป็นส่วนของรายละเอียดการเลี้ยงและข้อมูลด้านผลผลิต ให้กาเครื่องหมายถูกเพื่อระบุชนิดสัตว์น้ำ และประเภทการเลี้ยงที่เป็นตัวอย่าง รวมทั้งกรอกข้อมูลจำนวนหน่วยเลี้ยงและเนื้อที่เลี้ยง ที่ให้ผลผลิตหรือจับในรอบปีสำรวจ ต่อมาจะเป็นรายการสำรวจหัวข้อที่ 4 ให้บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลลูกพันธุ์ที่เลี้ยง และผลผลิตรวมหมดทั้งปี ให้นับทุกรอบการเลี้ยงที่ให้ผลผลิตในรอบปีสำรวจ ซึ่งอาจปล่อยลูกพันธุ์ก่อนปีสำรวจก็ได้ โดยนับรวมทั้งส่วนที่ขาย กินเอง ให้ และทำบุญ และให้บันทึกรายละเอียดตามครั้งที่เลี้ยง
และในส่วนของหมายเหตุ ให้บันทึกเหตุการณ์ หรือปัจจัยที่ส่งผลกระทบ ทั้งด้านบวกและด้านลบ เพื่อแจ้งสาเหตุที่ทำให้ข้อมูลผิดปกติ
ถัดมา จะเป็นตัวอย่างการบันทึกแบบสำรวจ ข้อมูลฟาร์มตัวอย่างที่เป็นประเภทการเลี้ยงในกระชัง มีวิธีการบันทึกแบบเดียวกันกับบ่อ แต่อาศัยหน่วยของเนื้อที่เลี้ยงเป็นตารางเมตรมาก่อนได้ เพื่อความรวดเร็ว จากนั้นค่อยมาแปลงเป็นหน่วยไร่ ก่อนบันทึกข้อมูลเข้าระบบสถิติการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องความถูกต้องตรงกันของข้อมูล ระหว่างแบบสำรวจฟาร์มตัวอย่างกับบัญชีรายชื่อ โดยแสดงตัวอย่างการบันทึกแต่ละส่วน ดังนี้
ส่วนหัวแบบ และรายละเอียดการเลี้ยงและผลผลิต รวมถึงหมายเหตุ หัวข้อต่อมา จะเป็นวิธีการบันทึกแบบสำรวจผลผลิตสป 6-3 ในระบบสถิติการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อจัดเก็บข้อมูล และนำมาใช้ประมวลผลออกรายงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ตัวอย่างการบันทึกข้อมูลฟาร์มตัวอย่างในระบบสถิติการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เลือกเมนูผลผลิต บันทึกข้อมูลตัวอย่าง คลิกเลือก ฟาร์มเลี้ยง แล้วกรอกเลขทะเบียนฟาร์ม กดค้นหาข้อมูลเลขทะเบียนฟาร์ม ระบบจะแสดงข้อมูลเกษตรกร หลังจากนั้น ให้ไปที่แบบสำรวจ คลิกเลือก แบบสำรวจผลผลิตการเลี้ยงปลาน้ำกร่อย หรือสป 6-3 แล้วคลิก เพิ่มแบบสำรวจใหม่ ระบบจะไปที่หน้าแบบสำรวจ และระบบจะแสดงข้อมูลส่วนหัวแบบให้โดยอัตโนมัติ ยกเว้น ชื่อ ตำแหน่งของพนักงานแจงนับ และวันที่สำรวจ ให้กรอกชื่อพนักงานแจงนับ ตำแหน่ง และวันเดือนปีที่ทำการสำรวจ ในส่วนของรายละเอียดการเลี้ยงและผลผลิต ให้เลือก ชนิดสัตว์น้ำ เลือกประเภทการเลี้ยง แล้วระบบจะดึงข้อมูลจำนวนหน่วยเลี้ยงและเนื้อที่เลี้ยง จากบัญชีรายชื่อมาให้โดยอัตโนมัติ ในกรณีฟาร์มตัวอย่างมีการเลี้ยงปลาน้ำกร่อยมากกว่า 1 ชนิด หรือมากกว่า 1 ประเภทการเลี้ยง ระบบจะแสดงข้อมูลชนิดและประเภทการเลี้ยงทั้งหมด ดังนั้นต้องเลือกชนิดและประเภทการเลี้ยงให้ตรงกับตัวอย่าง ในส่วนของข้อมูลพันธุ์ปลาที่นำมาเลี้ยงและผลผลิตรวมทั้งปี ให้เลือก เลี้ยงครั้งที่ และลักษณะการเลี้ยง แล้วกดเลือก วันเดือนปีที่ปล่อย และเลือก วันเดือนปีที่จับ กรอกขนาด จำนวนตัว ราคาต่อตัว ผลผลิตทั้งหมด ราคาเฉลี่ย และขนาดที่จับต่อตัว แล้วกดบันทึกข้อมูล ในกรณีเลี้ยงรวมต่างกลุ่ม จะต้องบันทึกชนิดสัตว์น้ำต่างกลุ่มด้วย
รายละเอียดการเลี้ยง และผลผลิตในแต่ละครั้งที่บันทึกรายละเอียดแล้ว ยังสามารถทำการแก้ไขได้ที่ปุ่มรูปดินสอสีเหลือง และระบบจะดึงข้อมูลในตารางของรอบการเลี้ยงที่เลือก กลับขึ้นไปในส่วนการบันทึกข้อมูลทับของเดิม และสามารถลบข้อมูลแต่ละรอบการเลี้ยง ได้ที่ปุ่มรูปถังขยะ
และในส่วนของหมายเหตุ ให้บันทึกเหตุการณ์ หรือปัจจัยที่ส่งผลกระทบ ทั้งด้านบวกและด้านลบ เพื่อแจ้งสาเหตุที่ทำให้ข้อมูลผิดปกติ เช่น ผู้เลี้ยงส่วนใหญ่มีปัญหาการขาดแคลนลูกพันธุ์ที่จะนำมาเลี้ยง เป็นต้น แล้วกดบันทึกข้อมูลแบบสำรวจ
เพื่อบันทึกแบบสำรวจ หรือฟาร์มตัวอย่างนี้เข้าระบบ ซึ่งเป็นการบันทึกตัวอย่างที่เสร็จสมบูรณ์ นอกจากนี้ หากต้องการลบแบบสำรวจที่บันทึกแล้วออกจากระบบ ให้กดที่ปุ่มลบข้อมูล ตรงจุดนี้ได้
โดยสามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากกลุ่มสถิติการประมง โดยมีผู้รับผิดชอบ ดังนี้ ขอบคุณค่ะ